นับแต่นี้ไป หากท่านทำร้ายท่านหญิงแม้สักนิด ข้าสือจิ้น จะไม่เกรงใจเด็ดขาด
แต่เท้าสือคิดมากแล้ว หากมีคนคิดทำร้ายท่านหญิงจริง มีข้าแซ่หลงอยู่ ก็ไม่มีทางตกถึงใต้เท้า รับ ด้วยเกล้า
ท่านเสนาบดีใต้เท้าสือขอเข้าเฝ้า
แต่เท้าหลง ท่านรออยู่สักครู่ก่อนเถอะ
ถวายบังคมฝ่าบาท
ถวายบังคมฝ่าบาทฝ่าบาทเร่งเรียกกระหม่อม และหลานชายรุดหน้ามามีเรื่องใดหรือพะยะค่ะ
ชงไห่ ข้าจำได้ว่าสือจิ้นหลานชายท่านยังไม่ได้แต่งงานนี่
ขอพระทัยที่ใส่พระทัยกระหม่อมโง่เขลายังมิสร้างผลงานไม่กล้าสร้างครอบครัว
ช่างเป็นชายชาติบุรุษที่ดีของต้าเยี่ยชงไห่ท่านสอนหลานได้ดีมากเลยนะ
<laughs> ขอพระทัยที่ตรัสชมเป็นที่น่าขันแล้ว
ข้าต่างหากละที่ดีใจ ชงไห่ สกุลเหยียน ไอ้เรื่องร้องขอแต่งงานกับปันหัวน่ะท่านคิดยังไง
กระหม่อมได้ยินมาบ้างแต่กระหม่อมคิดว่า เรื่องการขอแต่งงาน เป็นเรื่องภายในของสองสกุลผู้อื่นถกเถียงเกรงว่าจะไม่เหมาะ <laughs> แต่เรื่องความรักระหว่างชายหญิง จะต้องเป็นชายมีใจหญิงมีรักแบบนี้จึงจะสมบูรณ์
แน่นอน น่าเสียดาย ที่เฉิงอันปัว ไม่มีใจต่อหัวหัวไม่อย่างนั้นคงสำเร็จเป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว เฮ้ยท่านหญิงฝูเลอร์เป็นหลานสาวคนเดียวของพระปิตุจฉาทั้งยังได้รับความเอ็นดูจากฝ่าบาทงานแต่งของนางจะต้องรอบคอบแต่ว่า หลายวันนี้ในเมืองหลวง มีคำเล่าลือบางอย่าง กระหม่อมฟังแล้วโมโหอย่างยิ่ง
มีคำเล่าลืออะไรกันเหรอ
กระหม่อมได้ยินว่าเสนาเหยียน ดึงดันเชื่อมสัมพันธ์สกุลปันก็เพื่อช่วงชิงอำนาจ กับกระหม่อมในราชสำนัก แต่พอกระหม่อมไตร่ตรองอีกครั้งเสนาเหยียนก็รับใช้ฝ่าบาทมานานเขาน่าจะรู้ว่าฝ่าบาทเกลียดการแบ่งพรรคถ่วงอำนาจ
ไอ้คำลือนี้ข้าได้ยินมานานแล้ว เชื่อว่าเสนาเหยียนคงไม่เป็นแบบนั้น ความจริงข้าเองก็คิดว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ค่อยเหมาะแต่ว่าก็ยังต้องไว้หน้าสกุลเหยียนบ้าง
ฝ่าบาท หากทรงต้องการให้กระหม่อมทำอะไรทรงบัญชามาได้เลยพะยะค่ะ
อย่างนั้นก็ดี สือจิ้น
พะยะค่ะ
ข้าขอถามเจ้ายินดีจะเบากังวลข้าไหม
ได้รับใช้ฝ่าบาทเป็นโชคของขุนนางเช่นกระหม่อม
เมื่อเป็นเช่นนั้น เจ้าก็มีใจให้หัวหัวสินะ
กระหม่อม
แบบนี้ก็ดีแล้ว
<laughs> ขอพระทัยฝ่าบาทขอพระทัยฝ่าบาท
ชงไห่เอ้ยท่านรู้ใจข้าจริงๆเมื่อเป็นเช่นนี้ควรทำยังไงต่อก็ทำอย่างนั้นเถอะ
<laughs> รับพระบัญชา
เชิญพวกท่านออกไปเถอะ แต่เท้าหลง ทำไมเหรอ ท่านยังมีเรื่องจะพูดหรือไง
กระหม่อมทูลลา
ฝ่าบาทพระองค์จะยกท่านหญิงปันให้แต่งกับสือจิ้นจริงเหรอ
ข้าพูดแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
แต่ว่าเมื่อครู่
เมื่อครู่ข้าพูดแบบนั้นเหรอ
ทรงพระปรีชา
ท่านปัวหลง
ใต้เท้าสือ
ท่านปัว หากท่านไม่มีใจต่อท่านหญิงก็ขอท่านปัวโปรดรามือคืนความสงบแก่ท่านหญิง
ดูท่าใต้เท้าสือมีใจต่อท่านหญิงนัก แต่เทียบกับการมาหาเรื่องข้าไม่สู้คิดหาวิธีทำให้ท่านหญิงชอบพอท่านดีกว่าเหรอ
ยามนี้ฝ่าบาทมีใจยกท่านหญิงให้แต่งกับข้า ท่านโปรดรู้จักวางตัว ออกห่างท่านหญิงด้วย
เรื่องการแต่งงานต้องมีใจทั้งสองฝ่ายอีกทั้งฝ่าบาทไม่ได้ตรัสชัดเจนเกรงจะเป็นใต้เท้าที่มีใจฝ่ายเดียวกล่าวเองเออเองทั้งนั้น
ท่านไม่มีใจต่อท่านหญิงแต่กลับเข้าใกล้นางตลอดมันต่างอะไรกับเซินอี้ นับแต่นี้ไป หากท่านทำร้ายท่านหญิงแม้สักนิด ข้าสือจิ้น จะไม่เกรงใจเด็ดขาด
ใต้เท้าสือคิดมากแล้ว หากมีคนคิดทำร้ายท่านหญิงจริงมีข้าแซ่หลงอยู่ก็ไม่มีทางตกถึงใต้เท้า
อย่าลืมนะครับอร่อยเด็ดกว่าหมาล่าคือหมาเรือนร้านข้านี่แหละเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับ
คุณหนูรถม้าของเฉิงอันปัว
ทางนี้ทางนี้ไล่เข้ามาไล่เข้ามา ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร เดี๋ยวกันซื้อหน่อยเงินจะได้สะพัดไก่ไม่ครับไก่ ไก่บ้านนะไก่บ้านต้มยำ
ท่านหญิงสูงศักดิ์เช่นนี้ไม่ใช่ใครก็อาจเอื้อมได้หรอกนะ เจ้า
ตังกุย ตังกุยสมแดง
ไม่ใช่ยาระดับเดียวกันสักนิด ยังจะมามัดรวมกันอีกชิ นี่
คุณหนู ตังกุยนี่ไปทำอะไรให้โสมแดงเหรอ
ทำเยอะเลย เขาว่านะ ไม่ใช่ตังกุยที่ไม่อาจเอื้อมเข้าหาโสมแดง แต่เป็นมันไม่อยากเอื้อม ใจมะ